โอเคครับผม สวัสดีครับผม สบายสบายสไตล์เราครับ เดี๋ยวมาดูอีก ID หนึ่งเนาะ ทักทายทักทาย ไม่ต้องเห็นได้หรอก เดี๋ยวมันกระตุก แต่ก็ได้นะ มันเปิดความละเอียดอยู่ มันเปิดความละเอียดต่ำอยู่ เอ้ย เข้ายังเนี่ย ยังไม่เติมเหรอ รีบเติมเลย กิจกรรมนี้ครับ เสบียงพรีเมียมเนาะ เอ้ย ไม่ได้ยินเสียงดนตรีเลยวะ เสียงเด็กข้างนอกยังดังกว่านี้อีก เราเหลืออีกครั้งหนึ่งอ่ะ เราจะได้ skin แล้ว ไม่รู้จะได้ skin อะไร หรือว่าเราจะมาสุ่มตรงนี้เป็นอันนี้ดี เหมือนกัน ถ้าได้ตรงนี้เป็นเลโอน่านะ ถ้าได้ตรงนี้เป็นเลโอน่า แต่ถ้าเราสุ่มตรงเนี้ย ไม่รู้ได้อะไรไง เสบียงครับ ขึ้นยัง เสบียง ยังไม่มา แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ รออยู่ รออยู่ อ่ะ โอเค แป๊บนึง เดี๋ยวให้มันขึ้นก่อนเนาะ พี่จะเติมไอ้ตรงนี้
If the sun gets too hot, you can always find me for some shade.
เนี่ยเติม เสบียง รายสัปดาห์เนาะผัดบาท เติมบัตรผ่าน 70 แล้วก็เติมแพ็ค เอ้ย เงินเข้าก็ยังเติมแพ็คนี้อีก 105 บาทเนาะ มันก็จะได้ครบ 220 พอดี มันก็จะได้แพ็คนี้ครับ เข้าใจปะ เดี๋ยวถ้ามันเงินเข้ามันจะรับของได้ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่รอแป๊บนึง กดหยุดรอก่อนนะ ระวังกำลังรอเติมอยู่ อ่ะ มาละ มาละ ปึ๊บ มา ครบไหม เติม 50 เพชร 10 เพชร 250 ครบครับผม ได้มา 11 ใบ แคปหน่อย ก็ 170 กว่าบาทเนาะ อย่าลืมนี่ <laughs> ทำ 2 เกมเลยกูรับผลอังเปาของ RV ด้วยอะ แป๊บหนึ่งนะ รับก่อน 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 จึ๊บ อ่ะ โอเค แบบนี้ครับ คือเราเติมที่พี่สรุปอันนั้น 70 บวกกับอีก 105 ก็ 175 บาทเนาะ เราจะได้ตรงนี้ครับผม ระยะเวลากิจกรรมเหลืออีก 2 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวพี่รีบลงให้เลย ตัวเมื่อกี้สุ่มตัวหลักไปแล้ว ตัวนี้มันค้างอยู่ นี่เห็นไหม มันค้างอยู่คราวที่แล้วอ่ะ ตัวคราวที่แล้วใครดูคลิป มันเติมไม่ได้ถึง 10ไง จำได้ใช่ไหม ใช่ มันได้ไม่ถึง 10 มันก็เลย ขาด คราวที่แล้วเติมแค่เสบียงตัวเนี้ย เติมเสบียงสัปดาห์ไปแค่ 70 ไง แต่ตัวหลักอ่ะ มันเติมเซตเนี้ย เซตนี้ก็คือทั้งหมด 175 เพชรเนาะ ถ้ามันคุ้มก็จัดไป อ่ะ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันครับผมว่า จะได้อะไรนะ วันนี้สุ่มเป็นตู้นี้นะเพราะว่าตัวหลักพี่สุ่มเป็นตู้นี้ไง แต่ตัวอดีเนี่ยสุ่มเป็นตู้นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่เขาเขียนอยู่ว่าเราสุ่มไป9ครั้งเขาบอกว่าถ้าเราสุ่มครบ10ครั้งเราจะได้ skin ระดับ epic หรือดีกว่านั้นหรือเปล่าครับผมไปดูกันครับผมขอให้โชคดีครับผม วาโทโนอะมะมะวาวา เอาแล้วนะ เฮ้ยจริงเหรอตู้นี้ก็ได้เลโอน่าเหรอจริงเปล่าลองดู นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีไทยดียะเอ็นดูไม่ใช่ละ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออาร์ตมาราด้าเหรอ ใช่ป่ะอาร์ตมาราด้าป่ะ epic เหรอโอ้ระดับ400กระตุกว่ะเอสมาราด้าขออนุญาตแคมนะ ดีป่ะวะ ดีเปล่าไม่รู้เอาไม่เป็นไร นี่ถ้าเราอยากได้เร็วหน้าไปสุ่มตู้นู้นเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบิงอันแรกว่ะ เอ้ยบิงกลางอีกแล้วเหมือนตัวหลักเลย อันกลางก็มีโอกาสดีเนาะ อ่ะสุ่มตู้นี้ต่อแล้วกันเนาะไป จะได้ skin เพิ่มหรือเปล่า โอ้เปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนซ้ำครับ ว้า ตัวนี้โชคไม่ดีเลยว่ะ skin น้อยจังอ่ะ เอ้ย โอ้ยได้นี่กี่อันเนี่ย8อัน นะเมตตามงคลรุณาพุทธปานีทานดีใหญ่ดู เฮ้ย ตัวนี้แม่งดวงไม่ดีเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้น skin โอ้ไม่มาแล้ว อยากให้รีบจบคลิปไปเลยเนี่ย ต้องร้องอื้อหือเลยอะ สุ่มไป6แล้วขาดอีกเท่าไหร่ เฮ้ยขาดอีก4ก็จะการันตีอีก1เหรอ ไม่เป็นไรเราเอาแต่ skin ใหญ่เอา อันนี้100 100ก็ได้แค่นี้แหละ ตามงบไปหนู อันนี้เป็น skin ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเป็นตัวนี้ชื่อแอดลาสใช่ไหม ใช่ใช่แอดลาส เมื่อกี้สุ่มตัวหลักอะโชคดีกว่านี้เฮ้ยแต่มันขึ้นเป็นสีทองไว้ หรือว่าเป็น skin ระดับนั้นปะ ไปต่อ เครื่องนี้มันช้าอยู่แล้วเนาะ อ้าวโคตาจะ ซ้ำกลายเป็น7อันถ้าสะสมตรงนี้ได้30อันมันจะสุ่มตรงนี้ได้ฟรีอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยอีก2ครั้งเว้ยอ่ะ เอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะโห100อีก
I've been waiting for too long.
เฮ้ยมันคือ ตัวอะไรอ่ะ โอ้โหเครื่องร้อนว่ะ อ๋อแครี เครื่องนี้ถ้าทำคลิปไปด้วยเครื่องร้อน อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเราอุ้ยมันเป็นสีทองเว้ยมัน skin อะไรอ่ะเอาแล้วอีกครั้งเดียวนะอีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียวเท่านั้นจะได้ skin ระดับ epic มาลุ้นกันว่า จะได้อะไร อธิษฐานตั้งใจ บุญความดีที่เราเคยสร้างมาทั้งหมด <laughs> ขอให้ได้ skin ดีๆที่เธออ่ะไป หลับตาลุ้น ฟังเสียง โอ้อาลูกาเนาะไม่ใช่ว่ะไทเกียว โอ้ มึงก็ไม่ให้ตัวที่กูเล่นเลย ไอ้ถ้าใครอยากได้เลโอน่าเล่นอีกตู้หนึ่งเชื่อพี่สุ่ม10 ครั้งได้แน่นอน skin The King of Fighter ไทเกียว เชื่อแม่งเหมือนน้ำมัน ต้นทำไมรถสตาร์ทไม่ติดล่ะก็ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2T ดีล่ะ <laughs> ไอ้นี่มันไดเกียวดิฮะ ชีวิตกูเศร้าอ่ะ อ่ะโอเค อย่างน้อยก็ได้ skin เป็นระดับ epic นักรบเจนสนาม แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ค้างไง เฮ้ยรับรางวัลว่ะ เอาแล้ว ค้าง ถ้าใช้ทันทีเราเลือกได้ปะ เฮ้ยอย่างน้อยเราก็มี skin ฟรีอีกอันหนึ่งว่ะเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเอาเดี๋ยวเขาว่ากัน โอเคครับมา ใช้เพชรต่อดีไหมอ่ะ มันเหลือสุ่มฟรีอีก2 ครั้ง ถ้าเราใช้เพชรทั้งหมด250เราก็จะได้ ได้อีก4รวมกันนี้เป็น2แล้วรอบหน้าเสบียงอาจจะมาอีกหรือเปล่า พี่เอาหน้าพี่ลงไปดีกว่าปะเครื่องร้อนว่ะไม่อยากเห็นหน้าว่ะลงไปเครื่องร้อน เอาไงดี
Welcome back! The clouds are excited to hear your stories.
เปิดนี่ดีป่าวะ ก็ไม่ได้เล่นนะตัวเนี้ยมันคือ ฮิลด้าเงี้ย พี่ก็เล่นนักยิงกับเมดไง ถ้าเปิดตรงเนี้ยมัน ก็ตึงอยู่ไง เอาไงต่อดี ไม่ค่อยชอบจังหวะนี้เลยว่ะที่เราจะต้องมาใช้เพชรเนี่ย ไม่ชอบจริงๆไม่ชอบโอ๊ยแต่ได้ตรงนี้มาหลายอันแล้วด้วยเนี่ยตรงเนี้ยเอาสุ่มไปได้เผื่อจะโชคดี พอปิดหน้าตัวเองไปแล้วชีวิตดีขึ้นเลย <laughs> เฮ้ยโอ้ยให้โคมไฟกูมาเพื่อ โคมไฟกับแสงดาว ก็สะสมไปเรื่อยๆเอ้า เฮ้ยมันกดข้ามอ่ะไม่รู้เลยอ่ะเอา ไม่ข้ามสิวะ skin มาไหม ไม่มาตัวนี้มันซวยว่ะพี่ว่ามันซวย แต่ว่ามันสะสมได้13อันแล้วนะ แลกของตรงนี้ได้ อันนี้เยอะเชียวไม่รู้เอาไปทำอะไร ชีวิตโคตรเศร้า คือมันให้ใช้250ถ้าเราเปิดตรงเนี้ย มันจะได้ ว่ะแต่ถ้าเราเปิดมันก็ดีเหมือนกันเนาะเราจะใช้250ใช่ไหม นี่ก็สะสมจะครบแล้วเหมือนกัน มันก็ได้ของระยิบระยับกลางทางเฮ้ยมีรถ100ด้วยว่ะ ว่ะมันก็น่าสนนะ พี่เปิดให้ดูปะล่ะ300ไง เราก็ได้เพชรคืนอยู่ดีได้ประมาณ200ฮิลด้า ถ้าเราซื้อก็ใช้แค่300แล้วก็จะได้ไปสุ่มตรงนู้นต่อด้วย ไม่งั้น เราเหมือนไม่ได้อะไรเลยนะจากตรงนี้มันได้อะไรบ้างข้างบน มีบัตรป้องกัน มีกล่องอะไรเนี่ย ซื้อไป ได้จบไป รับจบไหมซื้อไป เพชร300เพิ่ม100คืออะไร ไม่เพิ่มคืออะไรวะชิ้นส่วนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว มูลค่ากว่า 5,000 มันเสือกเป็นฮิลด้าเนี่ยมันเสือกไม่ได้เล่น ไม่ชอบจังหวะนี้เลยวะที่เราจะต้องมาเลือก อ่ะแป๊บนึง ถ้าเราสุ่มตรงนี้ใช่ไหม
Keep
เราจะใช้เพชรตรงนี้ได้วันละ100วันละ100มันก็มีโอกาสนะถ้าเราไม่อยากได้ แต่ตรงนั้นมันได้ skin แน่นอนไงเราต้องคิดให้ดี ไม่งั้นมันจะสุ่มตรงนี้100แต่ตรงนี้ก็ไม่ครบ10อยู่ดีว่ะใช่ปะ ถ้าเราเปิดแสงดาวตรงนี้เราจะได้มาสุ่มตรงนี้ฟรีด้วยปะ ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้เหมือนกัน คนละกิจกัน มันคือ skin ระดับ Lucky Box ป่ะ มันเขียนว่าอะไรวะ ไม่ใช่วะนี่มัน creator อยู่นานไม่ได้แค่เครื่องนี้ อ่ะพี่เปิดให้ดูก็ได้ปะ300 300กูคือกลัวแบบเดี๋ยวพอหมดเดือนแล้วแม่งเป็น skin ดีๆมาเงี้ยเราจะไม่ได้เปิดเนี่ยเข้าใจปะ คือพี่ไม่ได้เล่นฮิลด้าไง มันก็สวยดีนะ แต่มันมาถึงตรงนี้มันได้บัตร100มันมาใช้ทำอะไรได้ปะ100เพชรเนี่ยใช้ เลเวล50มันมีกำหนดแบบว่า500นึง มันก็คืนเหมือนมันคืนปองอะ เราดูไม่ได้เลยหรอมันมีอะไรในนี้ สิทธิพิเศษ ถ้ามันเป็นตัวที่เล่นนี่ไม่คิดมากนะ ไม่เป็นไร มากดตรงนี้กดไปเลย ไม่เอาดีกว่า มากดสุ่มตรงนี้มา อ้าว ไป skin ออกบ้างเหอะ ขอละเฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนอีกเป็นนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเรากด100เราใช้ได้2ครั้ง กด250เนี่ยมันวันละ100เห็นไหมตอนนี้เรากดไป2ครั้งเอง มันไม่ค่อยพี่ว่ามันดูไม่ค่อยคุ้ม เปิดก็ได้ปะ เปิดนี่ดีกว่า อยากรู้ว่าได้อะไรเหมือนกันไป300พี่เปิดให้ดู ได้ออโรล่าได้อุ้ยกรอบสวยเว้ยกรอบสวย ระดับตำนานโอเค แสงดาวโอเคครับ ปลดล็อกกราฟิกแสงดาวไปต่อ ไงต่อ อันนี้ค่อยมารีวิวได้ไหม <laughs> ที่จะยาวที่จะเต็ม ถือว่าเราปลดตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเราได้สุ่มตรงนี้ด้วยเหรอ ฮะได้อันนึงเหรอ ไม่ได้2ดอกว่ะเอ้ยปลดตรงนี้ได้2ดอกเอาสุ่มเล่นนะ เอาไปปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บ ได้อะไร เฮ้ย12ไปสุ่มปึ๊บปั๊บปั๊บปึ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 ๊บปั๊บ10แลกอะไรได้บ้างวะไม่ได้หรอก นี่ครับเรามากดรับตรงนี้ใช้เพชรไป ได้อีก4ใบเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ skin เพิ่มเปล่า อ้าว อ๋ออีวีคนี้ที่เราเปิดเมื่อกี้นี่ไง ก็รับวันละ20รับไปก่อน ไม่เป็นไร โอ้ยอันนี้กิจกรรมอีกกิจกรรมกิจกรรมเยอะจริงๆเลย โอเคครับ4ครั้งเนาะเดี๋ยวได้รีบไปไอ้แสงดาวเดี๋ยวพี่ค่อยมารีวิวแล้วกันเนาะ ได้รีบทำคลิปไปจบๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skin ระดับ epic ออกก่อนเหรอ อ๋อไม่ใช่เหรอนี่มัน skin อะไรอะ ฮายาบุสะ ฮายาบุสะเป็นอะไรอะ ไม่แน่ใจเฮ้ยแต่เป็นสีทองว่ะ ไป ซ้ำอีกแล้ว ชีวิตมันต้องซ้ำต่อไปกดไปให้คาดหวังไม่ผิดหวัง เอา ยูดรา อ่ะครั้งสุดท้ายครับ อะโจ6ขาดอีก4วันเนี่ยเรามากดถ้าเราอยากได้อีก skin หนึ่งนะไม่รู้พี่ว่าเดี๋ยวเสบียงมันน่าจะเข้ามาใหม่อะ ถ้าเสบียงเข้ามาใหม่ ตอนไหนเดี๋ยวมันก็คุ้มนะถ้าเราเติมอย่างนี้มันคุ้มกว่า ยังไงก็สุ่มอีก4ครั้งก็จะได้ skin นะ แล้วเมื่อกี้มัน skin ระดับอะไรวะ
Ever wonder how the clouds can soar so high? It's
ความสำเร็จนะ คอลเลกชันความสำเร็จ จ้า โอเคครับ สรุปว่าเราได้ skin อะไรไปบ้างนะคุ้มหรือเปล่าก็ลองดูแล้วกัน อันนี้เป็นอีก ID หนึ่งเนาะเดี๋ยวสุ่มฟรีก่อน ไปได้พัดคืออะไรอ่ะ พัดเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เอาสุ่มฟรีไป โอ้2เหลือฟรี1ครั้งได้อะไรที่มันมีประโยชน์บ้างวะ ไมค์พี่มันเสียงเบาปะวะ เมื่อกี้นี้ถ้าเราไม่เปิดเสบียงอ่ะเราก็จะไม่ได้ของใช่ไหมถ้าเราไม่เปิดแสงดาวแต่เราเปิดแสงดาวก็ดูคุ้มกว่านะ กิจกรรมนี้ไม่ค่อยรีวิวแล้วกันมันมีโอกาสได้โทรศัพท์ด้วยนะ หรือว่าอยากได้ skin ก็กดเอา มันเป็นไงวะลองกดดิ30คะแนน30ในรอบนี้ โอ้ โหต้องเก็บ 1,800 เลยเหรอ skin ตัวอะไรเนี่ย ฮานาบิ โอ้ดูสวยนะ โซนโชว์ skin ต้องกินยาแล้วปวดหัว ก็รีบมาเล่นกันแล้วกันนะครับถ้ามันคุ้มก็จัดไม่คุ้มก็ไม่ต้องเล่นนะ เข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า ไหนลองเป็นโทรศัพท์ดิ ใช้คนละอันกันหรอ โอ้ถ้าได้ 15,000 นี่ได้โทรศัพท์เหรอ vivo เลยนะใช่ป่ะ นี่แลก skin ออกเลย ภารกิจรายวัน ปุ้งโทรศัพท์แตก ไม่ใช่ออกโทรศัพท์นะโทรศัพท์ร่วง <laughs> พูดไปเรื่อย เอาโอเคประมาณนี้เจอกันแล้วกัน ให้กูแชร์อะไรอ่ะแชร์แล้วจะได้อะไรโอ้ แชร์ได้แสงดาว จะเอาโทรศัพท์หรือเอา skin ก็แล้วแต่ โอ้น้อยจังวะแล้วถ้าเป็นอันเนี้ย โอ้ กุญแจคืออะไรอ่ะ เฮ้ยกุญแจไว้ทำอะไรอ่ะ แจ อ๋อ กุญแจมาไขตรงนี้ปั๊บ แล้วโชค2ต่ออย่างนี้เหรอ ปึ๊บ เหรียญ หมดละก็กดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ทำภารกิจแล้วลองมาสุ่มดูแล้วกันเผื่อจะได้ของดีเนาะ ลองอ่านรายละเอียดดูแล้วกันครับ
Wherever this cloud drifts, new
19 นาทีละอุ้ยอะไรเนี่ยแจกอะไรเนี่ย นี่รับทั้งหมดดิ อ้าวนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยสุ่มตรงนี้ได้หน่อยอีก2ทีว่ะ เสี่ยงโชคไหมครับเสี่ยงโชค ไม่ใช้ละเพชรอะถ้ามันไม่มีกิจกรรมไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพชรอะ นี่ไงได้2อันไป ทอฟฟี่ 3.50 บาท ปุ้งเหมือนสเปิร์มเลยอะเพิ่งขึ้นไป กล่องไว้ทำอะไรได้เอฟเฟกต์ความสัมพันธ์ อ๋อเราได้ตรงนี้นะ ได้สุ่มฟรีครั้งหนึ่งเนี่ยสะสมไปเรื่อยๆจริง เนี่ยดูดิ15จะได้15แล้วอะกดเก็บไปเรื่อยๆนะกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ของดีเอง ครบ200แรกได้ skin สวยๆเลย แต่ไม่ใช่วันนี้นะครับ <laughs> ไปละเจอกันสบายๆแต่เรา เออว่ะพอเอาหน้าจอ หน้าเราขึ้นมาปุ๊บมันแล้วเครื่องมันร้อนเลยนะไปละเอาเล่นตามที่คุ้มแล้วกันถ้าคุ้มก็เล่นครับไม่คุ้มก็ไม่ต้องเล่นนะ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ เสบียงมันมาบ่อยอยู่ เหลือเวลาอีก ชั่วโมงกว่าๆฮะชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงแต่พี่ลงให้เลยครับบ๊ายบาย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ บาย